สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้จะออกจากหน้าเตาไปรีดผ้ากันค่ะ เราจะมี วิธีทำน้ำยารีดผ้าเรียบขึ้นมาใช้เองนะคะ จาก ของที่เรามีอยู่ในบ้านที่ใช้กันอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ กับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ น้ำยารีดผ้าเรียบของเราก็จะประกอบไปด้วย ครีมนวดผมนะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ จะชอบกลิ่นไหนก็ได้ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูที่เราใช้อยู่ในบ้านนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้
และน้ำสะอาดเราใช้สองถ้วยตวงนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นกระบอกฉีด เราจะใช้ของใหม่ก็ได้ของเก่าก็ได้ อันนี้ใช้ของเก่าล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ตากให้แห้งนำมาใช้ค่ะ ต่อไปเราจะไปดูขั้นตอนของการผสม น้ำยารีดผ้าเรียบของเราค่ะ เราจะใช้ ครีมนวดผมหนึ่งช้อนชานะคะ กดครีมนวดผม ลงไปค่ะ ครีมนวดผมเขาจะมีความเหนียวหนืดนะคะ ใส่ลงไปใน ถ้วยน้ำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำส้ม สายชูธรรมดาของเรานี่แหละ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอใส่ลงไปทั้งสองอย่างแล้วเราก็จะคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีนะคะ คนให้ ครีมนวดผมมันละลาย ให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าครีมนวดผมเขาจะมีความเหนียวหนืด พอคนให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลา ยี่สิบ นาที เราก็จะนำ น้ำยาที่เราผสมไว้มากรองกับผ้าขาวบาง เพื่อที่จะเอาเศษของ ครีมนวดผมออก พอได้น้ำแล้วเราก็กรอกใส่ ใส่ขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการรีดเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ผ้าฝ้ายในการรีดนะคะ ผ้าฝ้ายนี่เป็นผ้าที่ รีดให้เรียบยาก เราก็ฉีด น้ำยารีดผ้าเรียบของเราที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปตรงผ้าที่เราจะรีดเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้เตารีดที่เปิดไฟ ค่อนข้างแรงนิดนึง พอรีดลงไปผ้ามันก็เรียบเลยค่ะ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ มาดัดแปลงทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการ ในการรีดผ้าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกทางหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ